ในที่สุดนะครับนะโจทก์เป็นคนขอไกล่เกลี่ย <laughs> เพราะอะไรครับจะได้เงินกับบักไหลจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะครับ <coughs> ทีนี้นะครับอ่าอย่าเอาเรื่องเอาราวบักไหลมันที่เอาบักไหลมันก็มันก็ยอมใช่ไหมยอมจ่ายอ่าว่าหกหมื่นก็ให้หกหมื่นใช่ไหมนะครับ อันนี้นะครับมันจะผิดเงื่อนไขหรือเปล่านะครับเนาะอ่ากับศาลนะครับ มีการตกลงกันไว้นะครับ เอฟ ซี โอ้อีหายมันก็ล็อกเล็กๆเนาะตั้งแต่ที่จะเป็นพยงพยานแต่ไม่เป็นพยานให้เขานะครับมึงพูดกลับไปกลับมาอีเวนนี้นะครับนะเออวันหนึ่งพูดแบบหนึ่งอีกวันหนึ่งพูดแบบหนึ่งนะครับ มันใช่หรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่ถูกต้องนะสรุปคนคนนี้นะครับ มันเชื่อไม่ได้นะครับพี่อะไรนี่พี่โฮมบอกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะพี่ทองดีสรุปแล้วอีเวนนี่มึงเชื่อไม่ได้ใช่ไหมนี่ฮะมึงพูดกลับไปกลับมาใช่ไหมนี่โอ้ยตายแล้วชีวิตทีนี้การพูดนะครับไม่อยู่กับร่องกับรอยมึงจะพูดอะไรมึงก็พูดไปตัวเองพูดแต่เรื่องเงินสิออกมาด่าไผด่าตัวเองเออบอกอ่าพูดแต่เรื่องเงินเรื่องทองอีนี่นะครับนะเอาแต่เรื่องเงินเป็นหลักเอาแต่เรื่องเงินเป็นใหญ่นะครับทีนี้นะเออสรุปแล้วเอาแต่เรื่องเงินเรื่องอะไรเป็นหลักเป็นใหญ่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะสรุปแล้วความจริงคืออะไรโจทก์เป็นคนขอไกล่เกลี่ยนะครับตั้งแต่ที่ขึ้นศาลครั้งก่อนขอไกล่เกลี่ยจะได้เงินกับเขาเออถ้าจ่ายมาหกหมื่นแล้วจะอะไรครับจะถอนฟ้องให้นะครับจะไม่เมื่อมีเรื่องมีราวกันอ่าให้ออกมาขอโทษขอขมาละโทษกันอ่าคุณแชลมสวัสดีครับพี่อ้อมนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี คำพูดของมึงมึงเชื่อไม่ได้เนาะเออการจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะเราต้องรักษาคำพูดนะครับศาลไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงไม่ใช่อ่าบ่แม่นพ่อแม่นแม่มึงเด้ออ่าบ่แม่นเซียวมึงนะมึงจะไปพูดกลับไปกลับมากับศาลนะนะอืมนะครับแต่ทีนี้ลูกนอกไส้น่ะพูดความจริงให้ลูกนอกอันแม่อันลูกนอกไส้พูดความจริงให้แม่นอกไส้ฟังไหมล่ะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นน่ะพูดเอาดีเข้าตัวเหรอเอาชั่วให้คนอื่นนะและทำไมต้องพูดดีเข้าตัวเออเอาชั่วให้คนอื่นนะเออทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันใช่หรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันไม่ถูกนะครับนะอืมมันไม่ต้องนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทีนี้ เออ โกหกคนไปทั่ว เงินที่ไปฟ้องร้องเขาก็ไม่ใช่เงินตัวเองนะครับหวังอย่างเดียวแค่เงินนะครับ การที่คดีใหญ่ก็เหมือนกันจะได้เงินเขาเท่าไหร่กับสิบล้าน อ่าจะได้เงินเขาสิบล้านยี่สิบล้าน ไม่ว่าอะไรครับคดียังไม่จบจะได้เงินเขาอะไรเรื่องอะไรครับ จะไปเอาที่ดงที่ดินเขาจะไปริบทรัพย์สินเขาโอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เหรอ มึงหาความเป็นธรรม ความยุติธรรมส้นตีนนะครับนะ อ่าพี่วันเพ็ญสวัสดีครับ มันไม่มีความ อยากได้ความเป็นธรรมความยุติธรรมหรอกจะได้เงินมากกว่า พูดได้เต็มปากเลยนะครับนะ คนแบบนี้นะครับนะมันไว้ใจไม่ได้หรอก ขนาดพ่อแม่พี่น้องมันยังเล่นงานไม่เลือก อ่า เพื่อนฝูงก็ไม่มีใครคบใครจะไปคบล่ะครับแบบนี้ เออ อยู่ดีๆก็ไปด่าไปว่าเขาใครจะไปคบนะครับเนาะ ตัวเองทำตัวเองนะครับ เออใครจะไปอยู่ด้วยใครจะไปคบด้วยแบบนี้คิดว่าตัวเองเป็นคนดังเหรอ เออนะครับอย่าไปทะนงตัวนะครับอย่าไปคิดว่าตัวเองดังตัวเองเก่ง การที่จะให้คนอื่นน่ะ ให้เกียรติตัวเองน่ะ เราต้องให้เกียรติเขาก่อน ไม่ใช่ว่าไปด่าไปทอเขานะครับ มันเป็นแบบนั้น แล้วทีนี้ ทุกคนมันก็เริ่มตาสว่างหมดแล้วครับ นะ อืม ทุกคนเขาก็เริ่มตาสว่างหมดแล้ว นะครับพี่น้อง เห็นธาตุแท้แห่งความจริง ใช่ ในสมองมีแค่เงิน จะทำยังไงก็แล้วแต่ ขอให้ได้เงินกับเขา ไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรมนะไม่มีคุณธรรมอยู่ในตัว กูจะมาได้มาแบบไหนก็แล้วแต่ ในทางที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องก็แล้วแต่ กูจะเอาอย่างเดียวไหม เอาดันๆห้าร้อยไลค์กูจะเอาอย่างเดียวไหมเออแม่นอกไส้ก็โอ้ยลูกมันดีทุกอย่างโอ้ยควาย ดีโคตรพ่อโคตรแม่มึงแล้วแบบนี้ นะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเขาจนถอยนู่นแหละ จริงหรือเปล่านะครับอืม สูญเงินเป็นล้านทีนี้ แล้วได้อะไรครับ มีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจความเสียดาย นะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ผมเตือนมาโดยตลอดว่า เออ คนไหนที่เข้าข้างมันที่ ไม่ลืมหูไม่ลืมตานะครับเนาะ เออ ไม่เปิดออดแตดออกมา อ่า รับรู้โลกภายนอกนะครับ โอ้ย ไม่ลืมหูลืมตา เราจะบอกจะพูดอะไรก็แล้วแต่ไม่ฟังทีนี้ มันต้องฟังบ้างนะ หูมีสองข้างกับรับฟังความข้างเดียว กูบอกกูเตือนบ่ฟัง หาว่ากูปีศาก็ปีศาสตีนอะไรฮะ กูสาแม่มึงตี มึงว่าสอนบอกมึงได้เงินมาแบบนี้ เงินได้มาจากไหนได้มาจากการขอทานนะครับ เออได้จะมาขอทานนะครับนะ เออ ได้มาจากการเปิดรับบริจาคนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นยังไงล่ะทีนี้ ครับ นี่แหละครับผมยังพูดอยู่สักวันหนึ่งนะ สักวันหนึ่งเขารู้ ความจริงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แม่นบอก เออพี่ปราณีพี่อะไรเนี่ย พี่ประวีนบอก ใช่ตอนนี้ในสมองก็มีแต่เงินแต่ทองนั่นแหละนะครับนะในหัวสมองมันนะ จะมาพูดกลับลงกลับลำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พูดกลับไปกลับมานะคนอะไรนะครับเนาะ เออ ไม่มีสัจจะ เออพี่อะไรพี่จำนงบอกไม่มีสัจจะไม่มีคุณธรรมในตัวเอง ใครจะไปอยู่ด้วยใครจะไปคบ บ้าแล้วครับ ไม่มีใครคบหรอกครับคนแบบนี้ เพื่อนฝูงก็มีความจริงใจเห็นแต่ผลประโยชน์นะครับเห็นแต่ผลประโยชน์ คนในหมู่บ้านลองคิดดูสิครับเนาะเขายังเอ่ยปากเขายังออกปากเลยว่าโอ้กูเสียดายจังเลย ที่ได้มาเข้าข้างมึง มันทำไมมึงแตกต่างจังเลยกับแม่นางเอกนั่นละ เห็นจะบอก ไว้ปกมาปกป้องกันแล้วครับเข้าข้างกันแล้ว คุณอย่าเอาคัดเอ่ออย่าเอาอาคติของตัวเองนะนะ อืมนะครับ อย่าเอาความโกรธความแค้นความชิงชังเข้าพระเอกแม่นางเอกมาเป็นที่ตั้ง คุณต้องมีคุณธรรมในตัวเองนะครับการที่จะไปใส่ร้ายใส่ความเขา นะครับเอออย่าไปอิจฉาริษยาเขา นะครับ ทำไมต้องไปอิจฉาริษยาเขาเห็น เอฟ ซี เขามา มืดฟ้ามัวดินอิจฉาเขาทีนี้ โอ้ยตายแล้วครับคนเรานี่มันไม่เหมือนกันเนาะ ขนาดพ่อแม่อันลูกที่ออกมาจากรูเดียวกันนี่ ที่ผัวยันตีนกันออกมานี่โอ้ยังยังขนาดนี้ นะครับเออจิตใจยังไม่เหมือนกันขนาดออกมาจากรูเดียวกันนั่นนี่ นะ นะครับ มันเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมจะเล่าให้ฟังผมจะพูดให้ฟังเห็นไหมล่ะ มันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมล่ะทีนี้ อ่า นะครับ เมื่อก่อนทั้งๆที่บักไหลนี่เปิดบัญชีให้มึงช่วยเหลือมึง อ่าพาตุ๊กตามึงไปโรงพยาบาล อ่า นะครับ เห็นไหมล่ะทีนี้บักไหลเป็นยังไงล่ะทีนี้ พ่อพระเอกกับแม่นางเอกนี่ฟ้องร้องมึงมาไม่ฟ้อง อ่าแต่อีนี่ล่ะทีนี้ว้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจะจงเหรอครับ พ่อพระเอกเขาไม่ได้สนใจนะมึงจะพูดไปพูดไปเออว่าไปโลดมันบ่มีเงินจ่ายค่างวดรถพ่อพระเอกก็ว่าจังซั่นไหน ก็ไม่มีที่จิตใจต่ำช้าเหมือนมึงเลวทรามเหมือนมึง นะ อ่าอีหมายังกว้างกว่าใจมึงทีนี้ นะครับ มองคนน่ะมันดูแค่นี้แหละครับ แล้วมันรู้เรื่องทีนี้ มันก็เผยธาตุแท้มันออกมาเรื่อยๆแหละครับ ทำไมถึงพูดแบบนั้น สักวันหนึ่งเห็นไหมครับ คุณจะเข้าใจคุณจะรู้เอง นะครับถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกครับนะใครจะบอกใครจะเตือนก็โอ้ยอย่ามาพูดนะจะไปอิจฉาเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ส้นตีนนะครับนะ โอ้ยตายแล้วชีวิตทีนี้ นะครับ ไปอิจฉาริษยาเขาจะไปอิจฉาริษยาเขาทำไม นะครับ จะไปว่าเขาทำไม นะครับเออ ก็เหมือนคดีหลักก็เหมือนกันนี่ เออเมื่อก่อนบอกว่าจะเป็นอะไรนะพยงพยานให้กับพ่อพระเอก พอนะครับพอวันใดวันหนึ่งทีนี้เอาเรื่องเงินเรื่องทองมาเป็นที่ตั้งเอาเรื่องทรงเรื่องซองมาทีนี้ อ่าขอฟังนะครับไม่คอมเมนต์ อะไรเนี่ยพูดคุยด้วยค่ะพี่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์เลยครับใครจะคอมเมนต์ อ่าแต่จะว่าจะไปพาดพิงบุคคลที่สามที่สี่ นะ อ่า มึงก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ทำอีควายนะ อ่าแต่มึงจำใจต้องทำแบบนี้ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ อ่ามึงต้องพูดแบบนี้ นะครับ ก็รู้อยู่แล้ว นี่แหละเบบาปกรรมได้นี่บาปกรรมเวรกรรมทำงานได้นี่ อ่าเวรกรรมทำงานได้นี่ นะครับมีความสุขไหมทุกวันนี้มีใครคบไหมล่ะเอา นะครับอืม